ต้องรีบไปซื้อสแน็คแจ็คแล้วก็ขายหมดแปดโมงครึ่งไปดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ยเหยียบ เอ้ย ทำไมดิลงมาจากบนก่อน ไปกันคอรอเลยความผิดฉันเอง คุณจะพยายามนี่คือความผิดคุณคุณต้องติดคุก คือเจ้าหน้าที่เพลกเรามาเพื่อควบคุมตัวคุณ ผมทำอะไรผิดเหรอก็นี่ไงล่ะคุณชนคนตายโดยที่เขาไม่อยากตาย คุณชนสมพรสมศักดิ์แล้วก็สมพีตายอย่างอนาถ นั้นคุณต้องติดคุกประมาณ คุณต้องติดคุกประมาณสามสิบแปดปี ทำไมนานจัง <laughs> โอเคผมยอมไปโรงพักก็ได้ ไปไปไป คุณต้องอยู่ที่นี่ประมาณแปดปีไม่นะเออ เออ เออต้องปิดไม้อ้าวอ้าว นี่เป็นไม้ไผ่ที่สร้างจากไม้ไผ่มีเดียมเรที่ใช้ตีตูดคนมาแล้วกว่าสามแสนล้านคน โอเค ไป ยี่สิบเก้าปีต่อมา เฮ้ยเบื่อ เบื่อ เฮ้ย พังคุกออกไปเลยดีกว่า นี่ ออกมาได้แล้ว เมื่อกี้ ที่ไม้ลมนั้นสงสัยเขายังก่อสร้างไปเลยแต่ทำไมไม้นี่อ่อนจัง <laughs> อ่อน ไปดีกว่า ลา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 ไปขับรถที่อยู่ที่เออไปขับรถดีกว่าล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 า ไปเรียนมาจากวัดเส้าหลินน่ะนะ วัดเส้าหลินประเทศไทยนะ ขาพามาเข้าไปขาฉันเจ็บเลยเออขาฉันเออ คุณจะขยับ นี่ ผมไม่ขยับก็ได้ แต่แกต้องไปแต่แกต้องมาอยู่ในคุกนี้ไม่ผมไม่อยู่ อ้าว พาไปรักษาโรงพยาบาลดีกว่า ไม่ หน้าโรงพยาบาล รักษาด่วนเลยครับรักษาด่วนเลยเดี๋ยวเราต้องเอาเข้าข้างโอเค งั้นไม่ต้องใช้หุ่นยนต์สเกลตันเบบี้หยิบเลย เฮ้ย ผมชุบแล้วอ๋อผมถูกยิงสามแผล ที่หน้าอกซ้าย โอเคไปเข้าคุกต่อ ห้ามแหกคุกเด็ดขาดไม่นั้นเราจะปรับจากสามสิบแปดปีให้กลายเป็นหนึ่งพันล้านปีซะเลยโอ้ไม่นะจะเป็นระยะที่สองมานานกว่าระยะแรกว่ะ โอ้ my god ฉันตกแหกคุกค่ะดูสเน็กแจ็คดูสแน็คแจ็ค ว้าวแม่เออ โอ๊ย แหกคุกไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยฉันโอ๊ย ฮ่า โอ๊ยหลุดหลุดหลุดเลย อ้อแขน ฉันจะต่อแขนที่ขาดฉันไปเรียนวิชามา ต่อแขนเสร็จแล้วทีนี้ก็ได้เวลาพังคุกนี่ พังคุกเอ๊ะอ๋อขาฉันอีกแล้ว เลย เอาอ้ออ้ออ้อ จะดิ้นหลุดออกมาได้ ทำไมรู้นี้มันโหดจังวะนี่ นี่ นี่ตีลังกาออกไปเลยเดี๋ยวอ๋ออ๋อตีลังกาอีกรอบฉันไปเรียนมาจากห้วยเส้าหลินอ๋อ ตีลังกาแบบนี้เลยอ่ะเออ จะปีนขึ้นมาได้โคตรเหนื่อยเลยโอ้ยคุกนี้คุกอะไรเนี่ย เฮ้ย ข่าวด่วนข่าวด่วนมีคนแหกคุกที่ศาลากลางแปดสิบเก้า กินสแน็คแจ็คจนร้อน กินสแน็คแจ็คจนร้อนมีคนแหกคุกคือ แหกคุกคือแหกคุกคือ เตรียมการจับกุมได้เลยถ้าไม่นั้นเราจะใช้ปืน ใช้ปืนเลย เราใช้อาวุธแล้วนะ ฉันเคลียร์ของออกไปเรียบร้อยแล้วเราจะได้บอกกันรุ่นๆ ยิงเข้าไป อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นไงบาดเจ็บบาดเจ็บเลยฉันไม่หามแกส่งโรงพยาบาล เลยเหรอ เออได้ฉันมีวิชาฟื้นฟูตัว เชื่อ ฉันยิงไม่เข้าจริงด้วย งั้นฉันขออาวุธมาต่อรองแกบ้าง โอ้ฮ่าอาวุธฉันนี่นะเพิ่งเนรมิตเมื่อกี้เลยเอาเป็นว่าแกตายซะ เจ็บมาก เจ็บเลยไม่ถึงขั้นตายหรือไงอู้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  โอเค ไปละไปซื้อสแน็คแจ็คต่อ ลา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  ฮะ หยุดจะขยับ แค่คำว่าหยุดจะขยับ จะทำให้ฉันเชื่อ จะทำให้ฉันหยุดนะฮะ เอาอะไรมาคิดเนี่ย ตำรวจฉันถามทีเถอะ สมองแกทำด้วยอะไร ฉันยิงเพื่อนแกจนเน่ากลายเป็นศพไปแล้ว แล้วแกก็เป็นรายต่อไปแยกร่างออกมา ถือปืนเดิมแยกร่าง เอาละ หยุดจะขยับนะ อย่าขยับและอย่าใช้ปืนเด็ดขาด ไม่ห้ามฉันได้เหรอก็มาลองดูสินี่โอ้ขาฉันเออ นิดเดียวก็ออกจากคุกได้ละอ่าอ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฉันยิงให้แกบาดเจ็บเท่านั้นแหละ จนแกขยับตัวไม่ โอ้ อย่ายิงผมเลย ขอร้องแล้วผมไม่อยากทำแล้วอย่ายิงผมเลยนะ โคแบบนั้นก็ จัดไปเออผมบอกอย่ายิงไม่ใช่ให้ยิงอ่าตายเลย ในที่สุดก็ออกมาแล้วนี่คือประตูเนี่ยอะขวางทางมาก ไม่เออดัน ไปละเออ หยุดนะ ตัวคุณฉันคือหน่วยคอมมานโด เฮ้อ คอมมานโดกันเลย พวกเราหน่วยคอมมานโดที่มาขวางหน้านี่นะอย่างนั้นเหรอไม่นะ ไม่เลย แต่ว่าครับเออ อ้ออ้อหน่วยคอมมานโดหน่วยต่อไปมาได้แล้ว ตอนนี้ประชาชนตายอย่างเยอะเลยจากฝีมือของมัน เออ มาสิเฮ้ อยากรู้มานานแล้ว ฮ่าพวกเรารอบนายแล้ว นายไม่นายหนีพวกเราไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นแต่ก็ยังยิงให้พ้นนะได้ อ่า fucker นะ damn อ๋อ ค่ะตายดีกว่าอ๋อมันมันเทพขนาดนั้นเลยเหรอ ฮ่าฮ่าไปดีกว่า หยุดอย่าขยับนะครับ นี่คือเครื่องมือที่จะฆ่าร่างแยกแล้วก็ร่างปลอมมันได้มันหนีออกจากโรงพักมาสามสิบกว่าปีแล้ว ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่ฮะไปว่าไม่ขอไปเรียนได้เลย
โอ้เลยโลก ไม่ไปเลยก็ที่ได้โทษแม่โทษจ้าปันคนไทยโลไม่ใช่บางซื่ออะ
ว่ารถจับเด็กอะ
รอให้ไอ้มันเล่นก็เพราะว่าประเทศนอนว่าเราจับเด็ก
อืม
กลัวได้อะผามาอะไรเงี้ยว่าไอ้ตัวนี้ไปอ่ะ แค่ผามานู่นแค่ว่าไอ้ไอ้นี่
แล้วมันอาจจะ